สวัสดีนะครับ <laughs>
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับนายทีวี
กับ
กับ
ได้สุดหล่อ
เหรอ ตั้งชื่อ channel ไหมล่ะ โอ้มีคนไลน์มา พี่แป้งไลน์มาพูดเล่น เพื่อน
ได้เหอะ เล่น เล่นวันนี้ก็จะเล่นจอยแบบบ้านเศรษฐีเนาะ
เฮ้ยลืมปรับเป็นโหมดครีเอทีฟ
รีสไวเวล
เออจะ
นั้นก็ทักทุกคนมาอุ่นจิกกันไหม
ทำไงดีอะมีแต่คนไลน์มาทำยังไงถึงจะหยุดได้นะ
ไม่เห็นจะเป็นไรเลย
อ๋อ
ก็มาร้องเพลง
โอ้ยกดออกทีได้ช่วยกดออกหน่อย
แบบ
ออกไม่ได้
วันนี้ชาวบ้านมาประเชิญเข้ามา
เฮ้ย
กดเข้าไปที่ไลน์แล้วก็กดออก
นี่ทำยังไงถึงจะหยุดได้ปิดเสียงเหรอ
ใช่มีเสียง
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยต้องกดตรงนี้เหรอ
แบ็ค นั้นก็รอให้พี่นายเขาทำอะไรเสร็จก่อนก็ไม่ชุ่มเปลือง เราก็จะมาอุ่นจิกัน สวัสดีวันนี้
ทำไงดีอะทุกคน
เรามาเล่นแมป
ทำ
นี่คือแมปอะไรจำไม่ได้
ทุกคนช่วยเราหน่อยดีทำยังไงมันถึงจะปิดเสียงได้อะ
อูวาซิลาเล อูกอะไรไม่เข้าใจ วันนี้เจอมังกรสตัวยักษ์ อุ่นมันมาแล้วล่ะ
นี่ไงเริ่มแล้วแล้ว ปิดเสียงระบบสั่น เย้ ทุกคนดีใจไหม
ป่ะ นั่งเข้าแล้วเหรอเนี่ย มังกรมังกร มันกือมันกือมันกือ
อะไรเนี่ย
ป่ะ เข้าแล้วเข้า
โอเคเข้าเลย โอ้โห ดูฮู
แป๊บ ขอรอการเข้าก่อน เข้าไปเลยนะจ๊ะ
สวัสดีทุกคนวันนี้มาพบกับนายทีวีกับช่อง กับช่องอะไรอ่ะ ไม่ได้ตั้งช่องเหรอ
<laughs>
เราตั้งช่องกันฉันตั้งช่องชื่อนายทีวีดูดินี่ตัวฉันเมื่อก่อนยังเป็นตัวที่แบบ
ตั้งชื่อตั้งซ่อง
แรงแรงแรง
ตั้งซ่องว่า ได้สุดหล่อเนอะ
นี่ไงเมื่อก่อนช่องเมื่อก่อนตัวของดิฉันเป็นตัวที่แบบรอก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 ใช่ไหมแต่ตอนนี้เป็นหน้าซา
แล้วเฮ้ยตอนนี้ นั่นคือบ้านใหม่ที่เราเพิ่งอะไรนะเพิ่งสร้างเสร็จตอนนี้ต้องขับเครื่องบินให้ดีๆแล้วล่ะ
น่ารัก ไหน
เร็วลงจากเครื่องบินเร็วเครื่องบินตกแล้วเร็ว
เรามีอาหารเต็ม
เหมือนการลงแล้วอืม
วู้ฮู้
อืม
บุ๋มบุ๋ม
อืม บุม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 
โอเคขึ้นแหละ
รอด้วย
เจอม้าตัวเล็กน่ารักตุ๊กติ๊กตุ้งติ๊ง
เฮ้ยมันมีช่องลงอะไรด้วยอ่ะ
โบท
ลงไปกันไหม
หื เออก็ได้นะเพิ่งเห็นอ่ะ
จุโอ้โห
โอ้ยรอเราด้วย
ฮะ
อะไรหรอ
มีแค่นี้เอง
อะไรหรอ
ลง ลงมาเถอะ มีแค่นี้เอง
โอ้นี่มันห้องท้ายเหรอ
เวลาพังไงก็ซ่อมได้
ช่วยด้วยขึ้นไม่ได้
ก็กดสิมันมีที่กด
ไหนอะกดให้นะเออ
กดให้ผมด้วย ปะคีนี่บ้านของเราไม่ใช่เหรอ
โอเค ไหน
เนี่ย
นั่นไม่ใช่บ้านละ เออ
ใช่ไหม
ไม่รู้ดิ
เนี่ยบ้านเรา
ฮะ
จำไม่ได้เหรอ
นี่บ้านเราเหรอ
ใช่ นี่ไง
บุ้มบุ้มบุ้ม
ใช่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 
ช่วยฉันด้วยฉันติด
เออติดเหรอ
อยู่ในทะเล
เนี่ยบ้านเรา
นั่นเหรอ
ใช่ละ
เออใช่นี่บ้านเรา
<laughs>
เฮ้ยนี่ใช่เหรอ
อือ
อันนี้บ้านใหม่ที่เราจองไว้นั่นเอง
ใช่แล้ว
ส่วนอีกฟากนึงก็จะเป็น
นี่ไงใช่แล้วมีเรือด้วย
เออใช่ใช่ใช่เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่ทะเลกันโดยมีเรือยอชต์นำพา
โอ้ ฮะแต่มันเดินไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
มันพายไม่ได้
เออเนาะ <laughs> ก็ว่ายน้ำไป โอเค
มันมีก็มีเรือขี่อยู่
โอ้โห สวยอ่ะ
เออเออมีแต่รู้จุด
มันก็เป็นแบบรักรายลายลาย
<laughs>
เราจะเริ่มเข้าไปสู่ความตื่นเต้นกันละ
ไหนไหนไหนเขาตรงไหนแหกคุกออกมาเลย
เฮ้ยมีแมว
ไหนแมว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 
มีปลานะจ๊ะมีปลา
ของใครอ่ะมันคือของใครอ่ะ
มันชื่อกาบี้อ่ะของเราสองคน มีอะไรอยู่ในกล่องเป็นไข่แมวแล้วก็ปลา
ไข่แมวมีเหรอมีแต่ไข่ปลาร้า
เฮ้ยมีชั้นใต้ดินด้วย
<laughs> มีสระว่ายน้ำด้วย
เฮ้ยนี่น่าจะเป็นห้องนอนของเราเนาะเนี่ยดูดิมีเตียงสองเตียงพอดีเลย
ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
ตรงตามกับที่จอง
ชั้นใต้ดินนี่หว่า
นี่เปิดไฟได้ นี่เตียงนอน ยังนอนไม่ได้
<laughs>
นี่ที่เปิดไฟเฮ้ยมีห้องเปลี่ยนชุดด้วยอ่ะนี่ห้องอะไรอ่ะเฮ้ยมีอ่างสกุตจากุชชี่ด้วย กดน้ำ
กดกดใครใครกดก่อนดี
บุ๋ม ฉัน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 
แป๊บนึงน้องขอไปอาบน้ำก่อนนะ
โอเคเราเพิ่งอาบน้ำเสร็จเมื่อตะกี้
กดเปิด
กด เลย
กดปิด
เฮ้ยเฮ้ยมีเสื้อไหนออกมาด้วยอ่ะ
เหรอ
เออมันออกมาพร้อมกัน อ้าวไม่ได้ออกพร้อมกันเหรอ ได้มาเอาเสื้ออันนี้ก่อนได้ยังไม่ได้เสื้อเนาะ
ขอชอบสีฟ้า
นี่เสื้อเราแล้วนู่นด้วยเสื้ออะไรอยู่ตรงนู้นเอาไปไปปิดไฟทำไม
ชึบนี่ได้แล้ว
แล้วก็กดอีกที กดดิ โอเคมีเสื้อเรากับเสื้อไดออกมา
คุณเก็บเสื้อผมไป
อ้าวเหรอเอาจริงด้วยเหรอ
เอาคืนมา นี่คือคำส่งของหัวเน่
อ้าว คำสั่ง
นะ วันนี้ก็จะมา
โอ้ยกดออกไม่ได้อะเออออกแล้ว
เอาเก็บไปอีกแล้ว
ฉันนี่มันขี้โกงจริงๆเอ้ย นายอย่าทำแบบนี้
<laughs>
ฟิล์มมันกันอ่ะ นี่เอาไปเลย เอาไปเร็ว
ไม่ได้ชิมกันอะโทรศัพท์มันสี่เหลี่ยม
เออเนาะ โอมเดี๋ยว
เดี๋ยวกางเกงกางเกง
เดี๋ยวขอใส่ชุดตัวเองก่อน
เดี๋ยวแก้ผ้าซะเลย กางเกง
กางเกงเอาไป เอาไปเลยพวก เออกางเกงของเจ้า
ห้าสิบปีผ่านไป
เอาไปเร็ว
ปะ
โอเค ใส่ชุด
ได้ใส่กางเกงสักที
ใส่ชุดน่ารัก แต่ขึ้นน้อยมาก เฮ้ย อย่าปิดไฟอย่างนี้ดิ เออ ปิดไฟตรงนี้ ที่จริงยังมีอีกหลายชุดเลยนะ
ทำไมห้องเราต้องอยู่ชั้นใต้ดินด้วยนะ
อ่ะ จากกุชชี่ ไม่ปิดไฟก่อนเหรอ
จะได้เกิดแผ่นดินไหว
เฮ้ยดูข้างล่างดิ ไปดูข้างล่างก่อน อือหือ
โอ้ยรอด้วย
ห้องน้ำยา แล้วก็มีไอตัวประหลาดอยู่ตรงนี้ด้วย
ไหนอ่ะ
หวัดดีหวัดดี นายคือใคร
ไหนอ่ะ ตัวประหลาดที่ไหน เอ็ม ซี พี เอ็ม ซี พี Master อุลติแม้น
โอ
เฮ้ยมีอะไรด้วยตรงนี้ เฮ้ย
ฮะ อะไรอะไร เมื่อกี้ฉันเพิ่งเจอน้ำยาหลากหลาย
เฮ้ยมีอะไรด้วย
เห็นหรือยัง
อ้าวสวัสดี
หวัดดี เราเข้าทางออกแล้วเนี่ย หุยเจ๋งอ่ะ
ป้ามีใหญ่ใหญ่
ชอยชอย
โยโย่
เฮ้ยขึ้นไปชั้นบนกันตอนนั้นยังเห็นมีบันไดอยู่เลยเนาะ
ลาวาเฮ้ย มันมีชั้นลงอ๋ออันนั้น
เฮ้ย นี่อีกห้องนึงเหรอ
ทิ้งของ
ดูดิ นี่อีกห้องนึงได้ ดูดิ
ไหนอ่ะ
เฮ้ย เป็นห้อง
เออ ช่วยด้วย
แบบนี้เหรอเนี่ย สวยอ่ะ
ไหน
นั่นไม่ใช่ห้องนั้น ไม่ใช่ห้องนั้น อีก เดินมาอีกครั้ง เออ ตรงนั้นแหละ โอ้คืออยากนั่งตรงนี้ตลอดไป
ไม่ได้นี่คือที่นั่งของผมเฮ้ยเครื่องบินที่อะไรที่เราลงมา
ใช่
นั่นก็คือบ้านของเรา
อุ้ยดูนี่มีข้างบนเป็นเตียงนอนด้วย
กี่ชั้น
ชั้นเดียว
มีกี่เตียง
ไม่มีอะไรในกล่อง
ห้องเล็กจิ้วเดียว
เฮ้ยอันเนี้ย อันนี้ห้องน้ำ เอาฉันขอขี้ก่อนวันนึง
ไหนอะอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงนี้
ข้างบนเหรอ
เปล่าอยู่ตรงนี้เอง กลับมาอีกด้าน
สวัสดีนั่งขี้หรือไง
ล้างมือล้างมือ
อือนั่งขี้อืออือ
<laughs> ไปดีกว่า
ตดปูด
เฮ้ยขึ้นไปดูชั้นบนก่อนนะ
เหม็นไหม นี่เราเที่ยวบ้านเราต้องหาอะไรเล่นอย่างอย่างสนุกกันบ้างดิ
เออ ทำยังไงอะ หุยดูดิ ดูนี่ เออมามามา
แล้วว่าอย่ามัวมัวแต่สมบ้านดีกว่ามันน่าเบื่อ
มา หุยดูวิวตรงนี้สวยอ่ะ
อย่ามัวแต่สมบ้านนั้นไปอีกตึกหนึ่งนะ
เฮ้ยไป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 เฮ้ยกระโดดข้ามกระจกได้เหรอเนี่ย
ได้สิ คนมหาเทพ
ม้ามอง เฮ้ยม้าตามทำไมม้าตามอ่ะ
พร้อม
ม้าตามแอปเปิลเหรอ
เฮ้ย มาชอบกินแอปเปิ้ลเหรอ
ไม่อยากจะเชื่อ
เฮ้ยกินได้ด้วย
ม้ากินแอปเปิลตลก
เฮ้ย มะ
มานี่ มา
มานี่มาต้องข้างนี้นี่อย่าไปสนคนสีชมพู
แอปเปิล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 
สนสนมาปะ
ม้าสนแอปเปิล
เครื่องบินขึ้นไปไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เพราะมันสูง
เหรอ
ใช่ มีเรือด้วย
เฮ้ยไปเที่ยวเกาะกันเปล่า
ไหนไม่มีเกาะสักหนึ่ง
มี ตรงนู้นพาไปปะล่ะ
ไหนอะ ไปดิ
มาบ้าเห็นแกกิน
<laughs> บาบ้าเห็นจะกิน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 
ใช่ใช่ ตรงนั้นไงจุดเริ่มต้น เซนต์ฮอลิง
แป๊บนึงนะ คุณนายเลอซี่ รอผมด้วย รอกับผมที่สุดหล่อที่สุดในโลกด้วย
เหรอพูดอย่างนี้ไม่อยากรอ เฮ้ยกดเรือกดเรือนั่งเรือไปเลย
มาขี่หลังเลย
ได้
อ่ะ ขี่หลังยัง
ยังกำลังวิ่งไป
ขี่หลังยัง
เดี๋ยว
ห้าสิบปีผ่านไป
โอเคไปเลย
จ้า
ติดแหลกแหลก ไปเกาะไปเกาะเห็นเกาะตรงนู้นไหม
ยา
หืม
ยูจู
หืมฉันออกจากเรือนี้ดีกว่า
ชุบ
เดี๋ยวนะที่ออกทำไงนะ
ชุบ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 
Leave boat โอเค
ชุบชุบนี่กระโดดข้ามกระจกเลยอือจุ๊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  อือขึ้นไปข้างบนไหมลองขึ้นไปข้างบนไหม
นั่นอะไรอ่ะ อ๋อที่ลงมา
เออ
ฉันจะไปเกาะ ฉันจะไปพักที่เกาะ
เกาะไหน
เกาะ มันเป็นเกาะ
ไหนอะเกาะ โอ้เกาะนู้นเหรอ
ใช่
ที่มันมีบ้านเล็กๆบ้านผีสง ป่ะนั่งนั่งเรือกัน
ไม่ใช่
ขี่หลังไหมไม่นะ
ไม่
ไปแล้วนะ
ลาเก้าด้วย
ไม่อยากขี่เองลาก่อยแล้วกัน
ลงจากเรือแล้ววุมบุมบุมไปทางไหนนะ อ๋อทางนู้น
โอ้โหมีที่เล่นด้วยอ่ะ แล้วก็ มันจะมีลูกใช่ไหม
โอ้ยรอเรา
มันจะมีลูกบอนนี่ใช่ไหมแต่มันกลายเป็นหัวกะโหลกอ่ะ
อืม เรากำลังไป
ตอนกลางคืนแล้วปิดหมดซอมบี้ยัง
ปิดแล้ว
โอเคดีมาก
ปังถึงอย่างรวดเร็ว
เร็วเข้า
โอ้โห นอนพัก
เฮ้ยมีใส่หมวกด้วยหมวก
นอนพักที่นี่น่าจะได้
หมวกอย่าง มีชั้นใต้ดินด้วย
อ๋อ นี่ เฮ้ย มีหุ่นไล่กา
แล้วนึง เห็นแล้วมีชั้นใต้ดินด้วยโอ้โห
สวัสดีพวก
ดูดิดูล่าดิ
โอ้ย ไหนไหนไหนโอ้ยไล่ไล่อ้อยไล่อ้อย หุยดูดิ
เฮ้ยมี diamond diamond diamond
ไล่ฟาง ไล่ฟาง
กดไหมกดไหมจะได้ diamond
ฟาง เออกดเลย ไรฟาง อันเป็นที่รักไง อยากได้บ้างอะ ได้อันไดมอนด์
จะได้เหล็ก
ทำไมอะ เก็บ
เก็บของผมไปใช่ไหม
เปล่านี่
เหรอ
เออ ได้เก็บ ได้เอาของเราไป แต่เราได้ของได้ไป
มาเลย
กดใหม่ได้ไหม
ตรงตรงมันเลย
เฮ้ยตกโอ้
เฮ้ยตก มันชี้ไปด้านนู้นหมดเลยอะ
เหรอ
ใช่แล้วมันจริงไหมล่ะ
เราจะเอาแค่ไดมอนด์
มี เอ็น พี ซี นี่ก็คือน้ำมันจะพาน้ำเราไปหาที่ไหนอะ
ไหนอะ
มีน้ำอะ แต่ก่อนอื่นที่จะลงน้ำมาดูนี่กันก่อนโอ้โห
คุณพระเจ้า
แล้วว่าไปตรงนี้ก่อนไหม เพราะถ้าเกิดลงน้ำเราจะขึ้นมาไม่ได้นะ
นี่ที่กดอะไรเนี่ย มาทาง
คืออะไรอะ
ไม่รู้ดิ อะไรอ่ะ มีลาวาออกมา ที่บริจาคทรัพย์สินเหรอ
แป๊บนึงเราไปตรงนู้นก่อนไหม
อืม
เพราะตรงนั้นเราลงไปเราจะขึ้นมาไม่ได้ อุ้ยมีชั้นใต้ดิน ทำมันกว้างจังเลยเนี่ย
อุ้ยตรงเนี้ยข้ามไปก่อนดีไหมตรงนู้นอ่ะข้ามอ่ะ
คืออะไรโอ้โหห้องมันกว้างอะ
ไม่รู้ดิ
ไม่รู้ทางเลยเนี่ย
ใช่ อุ้ยนี่อะไรที่กดเหรอที่กดออกมา อุ้ยฉันได้ที่ตัดขนแกะด้วยแหละ
นั่นแหละ โอเคมีแค่นี้เอง
มีเหมืองด้วยอ่ะ
ป่ะ มีแค่นี้เอง
เฮ้ยเราอยากได้ที่ขุดอ่ะ
พี่นายมีแค่นี้เอง
ที่ไหนแค่ไหน
มีแค่นี้เองป่ะ
มีที่ขุดปะ
ไปเถอะมีแค่นี้เองไปเร็ว
เอาไปก็ได้ ได้เห็นที่ขุดไหมมีเหล็กด้วยนะ
นี่บันได
เกิดอะไรขึ้น
ไม่เป็นไร
เวลาหมดยัง
เออเนาะ
อุ้ยใกล้จะหมดแล้ว งั้นขอตัดลาเลยก็แล้วกันนะคะ
ครับบ๊ายบาย
ขอลาเลยนะบ๊ายบายอย่าถ้าชอบก็อย่าลืม
ครับบ๊ายบาย